อากาศตอนเช้าๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ6 โมงเช้าตอนนี้ฉันกำลังจะไปซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็เอาขวดไปแลกเป็นเงินด้วย ขวดเปล่าที่นี่ก็สามารถแลกเป็นเงินได้ ฉันก็จะถือมาแบบนี้ นี่อากาศแบบนี้ หนาวหนาวแบบนี้2 องศาแบบนี้ ฉันอยู่ที่เพนนี่นะ ฉันก็จะเอาใส่แบบนี้ มันก็จะขึ้นเงินแบบนี้ ฉันก็จะกด ออกมาแบบนี้ ซื้อมะนาวทั้งสองอย่างเลย วันนี้จะทำซุปไก่ มาเลือกซุปไก่ เอ๊ะเลือกไก่ ฉันชอบกินแตงดองมาก อันนี้ก็อร่อย อันเล็กๆนี่ก็อร่อยนะ อากาศเช้าๆจะดีนะ เห็นไหม หนาว แต่ก็ไม่หนาว เพราะว่าเราชิน เราชอบ นำมันฝรั่งมาปอกเปลือกนะคะ นำมันฝรั่งไปล้าง หัวหอมมาแช่น้ำก่อนปอกเปลือก หัวหอมที่ปอกแล้วมาแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อลดอาการแสบตาเวลาหั่นนะคะ ขึ้นฉ่ายมาหั่นแล้วก็ล้างน้ำนำเนื้อไก่มาหั่นเต๋า แล้วล้างน้ำต้มนะจ๊ะ นำผักชี ปาปริก้า มะเขือเทศ แครอท ล้างแล้วก็หั่น ทีนี้เราต้มไก่ใช่ไหมพอเราต้มไก่เสร็จแล้วเราก็ใส่ มันฝรั่ง ต้มมันฝรั่งได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่ผักต่างๆลงไป แต่ว่าอันนี้ผักชีค่อยใส่ทีหลังนะ แกงเดือดแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปได้เลย เสร็จแล้วนะ ซุปไก่นะคะ เสร็จแล้ว ซุปไก่ ควันร้อนๆเลย โอ้โห น่ากินไหม อร่อยมากเลย แล้วเราก็ใส่ น้ำ มะนาวพริกลงไปนะ มันก็จะเหมือน ซุป หางงัว